สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ จุงกะแมวบองปูนกรุบกรุบเคลียร์ด้วยครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาอยู่ที่บ่อเลี้ยงปลาหมอบ่อดินนะครับ บ่อนี้บ่อหน้าแผงโซลาร์เซลล์ปล่อยลูกปลาหมอ สามพัน ตัวนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาพูดถึงในส่วนของน้ำนะครับ น้ำที่ใช้ในการเลี้ยงปลาหมอ น้ำสีแบบไหนที่เหมาะสมกับการเลี้ยงปลาหมอมากที่สุดแล้วเลี้ยงปลาหมอแล้วโตเร็วนะครับ เดี๋ยวก็พามาดูบ่อแรกก่อนนะครับ วันนี้ผมก็จะทำการหว่านขี้วัวเป็นรอบที่สองด้วยนะครับ เพื่อนๆเห็นน้ำที่อยู่ในบ่อไหมครับ ตอนนี้เริ่มเป็นสีเขียวแล้วนะ แต่อาจจะยังเห็นไม่ชัดนะครับ ยังเขียวไม่เข้มเท่าไหร่ น้ำที่เหมาะสมสำหรับการเลี้ยงปลาหมอครับ คือน้ำที่เป็นสีเขียวนะครับ ไม่ใช่น้ำใสนะครับ ถ้าน้ำใสนี่เลี้ยงปลาหมอไม่โตนะครับ เพราะว่าอะไรนะ เพราะว่าปลาหมอเขาจะเกิดความระแวง แล้วก็ไม่ค่อยกล้าที่จะขึ้นมากินอาหารนะครับ แล้วก็เป็นอันตรายด้วยนะครับ เวลานก หรือเหยี่ยวอะไรนะครับ จะมองเห็นลูกปลาของเรานะครับ อย่างชัดเจน แล้วก็จะลงมาโฉบลูกปลาของเราได้นะครับ สีที่เหมาะสมก็คือสีเขียวนะครับ ก็เหตุผลที่เราหว่านขี้วัวก็เพื่อที่จะปรับสภาพน้ำนะครับ ให้เป็นน้ำสีเขียวนั่นเองนะครับ ขี้วัวนี้จะมีจุลินทรีย์นะครับ เวลาปลาขี้ลงไปในก้นบ่อก็จะทำการย่อยสลายขี้ปลานะครับเป็นเศษอาหารต่างๆเนาะ น้ำที่ ได้ก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำสีเขียวนะครับ ครับ ตอนนี้เริ่มเป็นสีเขียวแต่ยังไม่เขียวเข้มนะ ตอนนี้ผมหว่านอาหารไปแล้วรอบนึงนะครับ เดี๋ยวจะหว่านอีกอีกรอบนึง ตอนนี้ปลาเริ่มหิวแล้วพาเพื่อนๆมาดูน้ำก่อน ว่าสภาพน้ำเป็นยังไง บ่อแรกบ่อนี้ก็น้ำโอเคนะครับ ใกล้ที่จะเป็นสีเขียวเต็มที่แล้ว เดี๋ยวจะทำการหว่านขี้วัววันนี้เพิ่มนะครับ โดยผมจะทำการหว่านขี้วัวนะครับ ทุกๆสิบห้าวันนะครับ แล้วแต่สภาพน้ำด้วยนะ ว่าสภาพน้ำเป็นยังไง ถ้าน้ำเขียวเข้มแล้วก็เราก็เว้นระยะห่างนะครับ ถ้าน้ำยังไม่เขียวได้ที่แล้วก็ หว่านขี้วัวเพิ่มนะครับ สภาพน้ำก็จะเป็นประมาณนี้นะ เริ่มเขียวแล้ว น้ำเขียวนี้ปลาจะโตเร็วนะครับ ปลาหมอจะชอบมากเลย เดี๋ยวจะพาไปดูอีกสองบ่อนะครับ บ่อสุดท้ายนี่น้ำใสนะ ผมจะพาไปดูนะว่าน้ำแบบแบบไหนที่ เป็นอันตรายกับลูกปลานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูบ่อกลางกันก่อนครับว่าสภาพน้ำเป็นแบบไหน ครับ ตอนนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาอยู่ที่บ่อกลางนะครับ บ่อนี้ปล่อยปลาหมอ สามพันห้าร้อย ตัวนะครับ หว่านหาไปแล้วรอบหนึ่งเหมือนกัน ตอนนี้น้ำเป็นสีเขียวลักษณะคล้ายกับบ่อที่หนึ่งเลยนะครับ แต่ยังไม่เขียวเข้มนะครับ ก็จะหว่านขี้วัวเพิ่มเหมือนกันนะครับ บ่อนี้ ลูกปลาเริ่มหิวแล้วมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะ หว่านไปแล้วรอบนึงครับ ช่วงนี้ลูกปลากินเก่งมากเลยนะครับ สามกิโลกรัมต่อมื้อนะครับ ตอนนี้ วันหนึ่งก็หกกิโลกรัม ก็พาเพื่อนๆนะครับ ชั่งปริมาณอาหารนะครับ เรียบร้อยแล้ว ครับกินเก่งมากเลยนะครับ น้ำถือว่าโอเคอยู่ครับบ่อนี้เริ่มเป็นสีเขียวแล้วเดี๋ยวจะทำการหว่านเพิ่มนะครับ สำหรับการหว่านขี้วัวนะครับก็ผมก็ได้ทำคลิปลงไว้ในช่องแล้วนะครับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะ คงไม่ได้หว่านให้เพื่อนๆดูนะครับวันนี้เพราะว่าหว่านไปแล้วเนาะ ก็พาเพื่อนๆนะครับมาดู สภาพน้ำนะครับสีของน้ำว่าน้ำแบบไหนที่เหมาะสมกับการเลี้ยงปลาหมอนะครับและน้ำแบบไหนที่เราควรที่จะรีบหว่านขี้วัวนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูบ่อที่สามกันเลยนะครับ ปลาหมอเริ่มหิวแล้วนะครับ เดี๋ยวหว่านให้เพื่อนๆดูก่อน นี่ครับ โตเร็วมากๆเลยนะครับ อายุ สิบห้า สิบหก วันนะครับปลาหมอ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูบ่อที่สามกันเลยนะครับบ่อนั้นนี้ ต้องรีบหว่านขี้วัวอย่างเร็วเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับตอนนี้มาอยู่บ่อที่สามนะครับบ่อนี้เป็นบ่อเล็กนะครับผมก็ปล่อยลูกปลาหมอ สองพัน ตัว บ่อนี้น้ำใสมากเลยนะครับเพราะว่าเติมน้ำบ่อยนะครับก็เลยน้ำก็เลยค่อนข้างที่จะออกน้ำใสก็จะต้องทำการหว่านขี้วัวเพิ่มนะครับ บ่อนี้จะต้องหว่านเยอะพิเศษกว่าบ่อที่หนึ่งที่สองนะครับ เพราะว่าน้ำยังไม่เป็นสีเขียวเลยนะครับสังเกตดูเพื่อนๆเห็นลูกปลาชัดมากเลยนะครับ น้ำใสปลาไม่โตนะครับ เหมือนที่บอกนะครับปลาจะค่อนข้างที่จะหวาดระแวงในเรื่องของการขึ้นมากินอาหารนะครับ เป็นอันตรายกับลูกปลา น้ำที่เหมาะสมก็คือน้ำที่เป็นสีเขียวนะครับตัวนี้เห็นลูกปลาชัดมากเลยนะครับเห็นไหม อันนี้คืออันตรายกับลูกปลาหมอนะครับช่วงแรกนี่อันตรายมากเลย ช่วงปลาหมอโตก็อันตรายเหมือนกันนะครับเพราะว่าเหยี่ยวเขาจะจับปลาตัวโตได้นะ นี่ครับสังเกตนะน้ำใสมากเลยนะครับเห็นปลาชัดเจนเลยนะ น้ำแบบนี้ไม่เหมาะสมกับการเลี้ยงปลานะครับ เพื่อนอย่าคิดว่าน้ำใสนี่ปลาปลอดภัยนะครับ เห็นว่าน้ำสีเขียวน้ำขุ่นนี่ เอาน้ำออกแล้วเติมน้ำใหม่เพื่อที่ให้น้ำใสนะครับปลาไม่โตนะครับ เน้นน้ำที่เป็นสีเขียวเลยนะครับปลาจะเลี้ยงง่ายและโตเร็วมากๆเลยนะครับ การกินอาหารก็จะดีด้วยนะครับ นี่เดี๋ยววางอาหารให้ทั่วบ่อแล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินดูนะครับว่าเป็นยังไง นี่ครับเห็นลูกปลาชัดมากเลยนะครับ ถือว่าอันตรายนะครับแบบนี้ต้องรีบหว่านขี้วัวนะครับ ครับตอนนี้ผมหว่านอาหารทั่วบ่อแล้วนะครับพาเพื่อนๆมาดูอีกทีหนึ่งนะ นี่คือน้ำใสนะครับไม่เหมาะสมกับการเลี้ยงปลาหมอนะครับ เห็นไหมครับเห็นลูกปลาชัดมากเลยนะ นี่ถือว่าอันตรายกับลูกปลานะครับ ช่วงโตๆแล้วก็จะมีศัตรูที่เป็นเหยี่ยวนะครับเหยี่ยวก็จะจับปลาได้เหมือนกัน จะโฉบปลาเร็วมากเลย บ่อนี้ก็จะต้องหว่านเยอะเยอะกว่าบ่อสองบ่อที่ผ่านมานะครับบ่อหนึ่งบ่อสองนี่ถือว่าน้ำเป็นสีเขียวได้แล้ว นี่ครับเห็นลูกปลาชัดมากเลย ครับโอเคนะครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับมาดูว่าสภาพน้ำแบบไหนที่เหมาะสมกับการเลี้ยงปลานะครับสรุปอีกทีหนึ่งก็คือน้ำที่เป็นสีเขียวนะครับน้ำสีเขียวน้ำสีดำนะครับ ก็สิ่งที่เราจะปรับสภาพน้ำให้เป็นสีเขียวก็คือการหว่านขี้วัวลงไปนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการหว่านขี้วัวอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดูก็เข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับการหว่านขี้วัวนะครับทุกๆสิบห้าวันนะครับผมก็จะหว่าน ก็ตกเดือนละสองครั้งนะครับ ก็เราก็สังเกตสภาพน้ำของเรานะครับถ้าน้ำมันเปลี่ยนสีเป็นสีใสหรือยังไม่เป็นสีเขียวแล้วก็หว่านได้ครับต่อเนื่องได้เลย ก็หว่านให้หว่านบางๆนะครับ แล้วก็หว่านเรื่อยๆนะครับ โอเคครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับมาดูสภาพสีของน้ำนะครับที่เหมาะสมกับการเลี้ยงปลาหมอนะครับก็สรุปให้อีกทีนึงนะครับเป็นน้ำสีเขียวนะครับผมแล้วก็น้ำออกสีเขียวสีดำเนาะจะเหมาะสมกับการเลี้ยงปลาหมอมากเลยนะครับน้ำใสไม่เหมาะนะครับเห็นไหมครับเห็นลูกปลาชัดมากเลย เราก็ใช้ขี้วัวนะครับในการปรับสภาพน้ำให้เป็นสีเขียวครับ ก็หว่านก็ประมาณสิบห้าวันนะครับผม สิบห้าวันก็หว่านครั้งหนึ่งนะครับเดือนหนึ่งก็สองครั้งเนาะ ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับ สังเกตเอาจากสภาพน้ำของเราด้วยก็แล้วกันนะครับถ้ามันยังใสอยู่ก็หว่านขี้วัวเพิ่มได้เลยนะครับ การหว่านขี้วัวก็สามารถหว่านก่อนปล่อยลูกปลาหรือหลังก็ปล่อยลูกปลาแล้วก็ได้นะครับปล่อยลูกปลาหนึ่งวันก็สามารถหว่านขี้วัวได้เลยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังหาข้อมูลสำหรับการเลี้ยงปลาหมอบ่อดินนะครับครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ